สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมค่ะ จินตนา Channel ค่ะ คุณผู้ชมมื้อนี้ค่ะ มีโอกาสดีค่ะ ได้มาหาปู่ฤาษีค่ะ
เดินอีกนะ พูดได้เดินดีแล้วเดินตลอดเลยนี่
มานำ ตามแนวทางลาวพัฒนาของวันที่ 8 ค่ะ คุณผู้ชม
จะได้ยกเลิกอัน
ยกไปทางไหน
วันที่ 8 พฤษภาคม
เก่า
อันนี้บ่ปู
บอ
2567
ทาง
กระถางเลย
ค่ะ
ไปเลยครับ
อ่า
กระถางหมานตัวนี้บนนี่นี่
งวดที่แล้วได้ยิน
พูดพูดพูด
นี่นี่
ข่าวว่าปู่เพิ่นเลขเขาเนาะค่ะเนาะงวดนี้ก็เลยมาตามให้คุณผู้ชมได้
นะครับพูด
เอาเหนียวบ่ปู
เบิ่งแนวทางกันค่ะ
โอเค
อ่าของงวดที่แล้วค่ะคุณผู้ชม
อ่า นี่แหละอันที่เก่าที่ว่าเน้นเก้าอย่างเดียวนี่เนี่ย
ของงวดที่แล้วค่ะ
อืมเอานี่ยกเลิกก่อน ผู้ใดจะจุดนี่เบาแหลมบ่เลยอัน
ค่ะอันของเซียนนาดี
เป็นนาดี
นี่ดีแล้วคนดวงดี
เพิ่น อ่า
ผู้ใด
จับคู่ให้ค่ะ คุณผู้ชมเลขทูปเพิ่นค่ะ
อาจารย์เส้นหน้าดีแล้วครับ
เอออ่ะ
ของอาจารย์เซียนนาดีเพิ่นให้มางวดที่แล้วนะคะ คุณผู้ชมให้ของเพิ่นลงช่องเพิ่นเนาะจินตนาก็ได้มาเอาของเพิ่นลงให้คุณผู้ชมได้เบิ่งนะคะมื้อนี้มาหาปูโดยตรงเลยค่ะ
ที่ฐานเนี่ยจุดตรงนี้เนี่ย จะเสียบได้บ่ล่ะ
คุณผู้ชม
เสียบตรงนี้นะ
ได้ได้ปูครับเสียบได้
เสียบได้บ่
ครับ
โอ้หนักอุ่นต้นเลยปู
เอาเบิ่งเลขทูปนำพี่น้อง
หนักดิ
ครับ
อัน
กำลังจุดธูปค่ะ
อันนี้สั่งเอาจากขอนแก่นนะเนี่ย
กวนย่างหนาเลย
อ่าที่ขอนแก่นทำด้วยนี่ แต่ว่า
สิได้ให้บ้าวแหลมมันสร้างนั่นอยู่บ้าวแหลม
หืม
ยอดจุดถูกไหมอืมตับ
โอ้แบบปืนน่ะ
ครับต่อทาด้วย
มีจังหวะความเมืองหนาเจียนได้ดีด้วยพี่น้อง
มันต้องภาคเหมือนหนังฝรั่งถ้าบ่ภาคไทยภาคลาวมันบ่เข้าใจสิ
นี่ท่าจุดธูป เสียงจุดธูปมีเสียงความเนี่ย เป็นตา
ก็หาบาท
ปัน
คังเงี้ย
ปันบงไฟดีขึ้นเจ้
<laughs> มาหน่อยก็ไม่สิขึ้น
อ่ะพี่น้องเบิ่งเลขถูกนะครับเนาะ
คันบ่คันบ่
อัน มันจะไม่กินทูบแน่เนอะคุณนาย
ค่ะ
ช่องอะไรไม่รู้เนี่ย
จินตนา Channel ค่ะ
จินตนา
ค่ะ
มีแต่เพลงแต่เก่าอะจินตนาการวิมานอันบรรเจิดจ้านะนะ
ดีไหมคะปู่ นี่อืม
อ่า
ครับซุมื้อนี้
เอามีตัวสมัยนั้นพ่อแต้มเป็นบ่าวเนาะ
อืม
รังรักในจินตนาการน่ะนะ
อืม ใช่ค่ะปู่
เคยได้ยินไหม
ได้ยินค่ะ
อัน
มาสมัยนี้
เพลงดัง
นี้ไม่ได้ตัว
ก็เป็นบ่าวคือ
อยู่ค่ะ
ใช่ของใช่
เก่าเด้ล่ะ
ฮะ
ของไผของท่านนี่เด้
สมัยนี้ก็เป็นบ่าวคือเก่า
ปูร้องให้จบสิคะ
บ่าวคือเก่าดิ
อืม ว่าสมัยนั้นเป็นบ่าว
เพลงเพราะน่านะ หาฟังยากแล้วค่ะเดี๋ยวนี้
โอ้ย ของแท้เลยเนาะ
แผ่นกับแผ่นขี่คัง
ค่ะ
เออ ใหญ่ๆนะสิ
แผ่นใหญ่ๆเอาไว้จะเจิดเล่น เด็กน้อยทุกมื้อนี้บ่รู้จัก
อ่าวันนี้เราขอลาวพัฒนาก่อน
ก่อนที่จะมาไทย
ออกวันอะไรฮะพ่อแต้ม
วันพุธครับ
วันวันพุธที่แปดพรุ่งนี้
ที่แปด
ที่แปดครับ
นะ
วันพุธออกวันพรุ่งนี้บ่
ครับผมออกวันพุธ
ครับ
เอาปูลูกหลานขอหวัดดีกันครับปู
ครับครับสวัสดีครับ
อ้าวสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ทุกช่องนะทั้ง
ผม
สวัสดีค่ะ
ช่องใหม่ช่องเก่าทั้งช่องจินตนาการ
ครับครูครับผมสวัสดีครับครู
โพส
จินตนา Channel ค่ะ
อืม
จินตนาเนชั่นแนล
เปลี่ยนแตัวซื้อให้อยู่เรื่อยที่ปู่
พิมพ์พิมพ์ไปได้ก็ขึ้นเนี่ยคือเซียนนาลีจังซี่ล่ะหน้าคือเก่า
ฮะ
กันผมเหมือนว่า
เดี๋ยวกำลังจุดถูกอยู่พี่น้อง
อันอิหยังกว่า
เราว่าเซียนหยังกะ
เซียนนาลี
บ้านนักมวยไม่ครับ
ช่องจินจินตนาเนชั่นแนล
ผมพิมพ์เซียนนาดีแต่มันไปตกเซียนนาลีขึ้น
ค่ะ ดีไหมคะปู่
ดีดิ
ปูกำลัง
ดีใช่ไหม
จินตนาก็คือความฝันหรือความหวังความอะไรนี่ไง
ทำพิธีเลยพี่น้อง
อ๋อค่ะ แสดงว่าทุกคนต้องมีความหวัง
เรานึกมโนภาพ อ่ากราบพระกันก่อนเนาะทุกท่านทุกคนเนอะทั้งที่ได้รับชมในช่องจินตนาในชแนลแล้วก็ช่องของเพชรนาดี
เอาอีกแล้วปู
โอ้อะไรนะ
เสียนน่ะดี
เซียน
โอ้
ครับ
นาดี
เซียนนาดีพ่อแต้ม
เฮ้ยตลกร้านเป็นนักมวยยังบ่เศร้าปู
บ่าวแต้ม แล้วก็บ่าวแหลม
ครับผม
ทุกท่านทุกคน
ครับ พ่อแต้ม
แล้วก็ที่ได้รับชมทุกช่องนะ
สงสัยสิได้เปิดช่อง
บัดนี้
YouTube อีกแล้วปู
ส่งกระแสจิตกระแสใจ ไปลาวกันก่อนครับวันนี้เนอะปู่ขออาราธนาเพื่อเทพยดาพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ด้วยกายกรรมสามวจีกรรมสี่มโนกรรมสามกรรมใด ๆ ก็ดีที่ข้าพเจ้าทั้งหลายผิดพลาดมาในอดีตชาติถึงปัจจุบัน ที่ตั้งใจก็ดีไม่ได้ตั้งใจก็ดี ขอให้ เทพเทพาอารักษ์ทั้งหลาย คุณรักษาเทวดารักษาจงยกโทษอโหสิกรรม ให้ลูกให้หลาน ได้เปิดโชคเปิดลาภเปิดบุญบารมี เปิดสัจจะบารมีศีลบารมี ขอให้จงได้เปิด อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
เอาน้องเด้ออืมให้ดีครับน้องที่
ปูแล้วทำพิธีแล้วแหละพี่น้องฟังปูบอกกัน
เอา สังเกตเบิ่งให้ดีครับ
ปู่ฤาษีมาแล้วค่ะ
เป็นไงน้อปูม่วนนี่
ครับพี่น้อง
สังเกตดูมือค่ะพี่น้อง
เอา น้องซี่เบิ่งให้ดีครับ
อืมแปดแล้วเด้อพี่น้องไงมือสองข้างสี่บวกสี่เป็นแปด
เราแต้ม นับใส่กันเลย
บ่แม่นสี่สี่เตะ
เออ
วันสี่สี่ว่ะ
มา
สี่สอง
สี่สอง
สี่สอง โอ
อืม โอ้
อืม้
สาธุ ปู่บอกถูกค่ะ
เอามาเลย
อืม
สี่สองค่ะ
สี่สอง
คุณผู้ชม ปู่บอกว่าถูกแล้วสี่สอง
อืม
โอ้ มาไกลเลย
โอ้ขนลุกเลย
มันก็เสียเป็นเสียงหก
ครับ
ศูนย์หนึ่งสอง
เนี่ย
อ๋อ
สี่สองโอ้
ขนลุกเลย
อืมสี่สอง
อืม สี่สอง
พี่น้อง
สมรอควายเพิ่นอยู่ตัวนี้
เนาะโดยบังเอิญพร้อมเด้
FC สิว่าเด้อโอ้ยบ่าวแหลมปึก
อืม
ตีบ่ถูกจักเที่ย
เอาเลขทูปก็เจ็ดสองมาเด้อ
อืม
ครับเลขธูป
สองยังน้ำวันเนาะ
สิบ่มีสีลงท้ายอีกซะบ่หื
นี่ก็ เออ
หืม
สองปู่ยกมือสอง
เจ็ดสองสี่สิบ่ว่าสี่ติบาดนี้
สองสองสองบนล่าง
อืมสองบนสองล่างค่ะ
ครับพี่น้อง
คุณผู้ชม
ครับพี่น้อง
ขยันขยัน
สองไปแล้ว
อืม
ขยัน
สองขยัน
วิ่ง
โอ้ครับ
ขยัน
อ๋อขยันขยัน
ครับเข้าใจแล้วปู
เออวิ่งสอง
เออ
อ่าขยัน
สองขยัน
ขยัน เข้าใจแล้วครับ
อืม
เลขธูปก็มาเจ็ดสองนะพี่น้องเดี๋ยวค่อยเบิ่งครับผม
อืมเบิ่งปูซะก่อนพี่น้องเราเดี๋ยวเขาเบิ่งเลขถูก
ปูซะก่อน
เอาลงตัวสีแดงสีทอง
เอากระดาษให้ปูหน่อย
ครับกระดาษ
กระดาษ
ไอ้ไอ้กระดาษมีบ่กระดาษเปล่าเร็วกระดาษมาใหม่
กระดาษที่เขียน
กระดาษเปล่า
ไอ้กระดาษเปล่าของปู่ก่อน
จะเข้าไปจะก่อนนะเจ้าเอาไปปู
แผ่นไหม เข้าไปเลย
ปูเขียนให้
กระดาษแผ่นไหม
เอาผ้าเอาทางฟังก็ได้ว่าเอากระดาษเก่า
อ๋อเอาแผ่นไหม
เอาแผ่นไหม
อืม
ผมเด้อปูลูกร้านเฝ้า ครับปูโอ้ปูสีแดง
เอาสีแดง
อืม
หาไปลงไทย
อืมเห็นแล้วครับ
ผมเอาแบบนั้น
วิธีได้
หางไทย
แม่นนะเข้าเลยคมชัดเลยสอง
วงกลมให้ที่สองค่ะ วงกลมที่สองแต่วิ่งคู่
สองเจ็ดสองแปดสองเก้าไปแล้วพี่น้อง
เอาพี่น้องที่เบิ่งให้
อืม
อ๋อ
อืมอันนี้
ดีครับ
สองเจ็ดสองแปด
เรียกผู้เขียน
เอาที่ซุ่มให้พี่น้องเฮาเบิ่ง
สองเก้า
อืม
ชัดเจน
ชัดกันอยู่เด้อพี่น้องครับ
เออ
อย่าลืมครับผมแคป
ครับ
สอง
แสดง
หน้าจอ
แปดสองเจ็ดสองเก้า
ว่า ปูวงกลมไว้ก็คือตัวเด่นเด้อพี่น้อง FC เด้อ
อ่า ตัวเรียน
สองนะครับ เด่นที่สองนะครับ ประกบคู่
อืม
มีแปดมีเจ็ดมีเก้าครับพี่น้อง FC
สองเจ็ดสองแปดสองเก้า
อ๋อปูว่าบ่แม่น
สี่สองไปเนี่ยสี่สองน่า
โอ
สี่สองสี่สองอืมสี่
้สี่สอง
อืม
สองนั่น
โอ้
วิ่งสอง
อืม
ครับ
สายวิ่งสองสี่สองแปดสองเจ็ดสองเก้า
อืม
อืมเอาปูให้งวดนี้ละปู
อืม
แม่นแม่นนะ
เห็นไหมสองสี่เน้นสองสี่กันไว้สองเจ็ดสองเก้า
อืม กับสี่สี่ด้วย
อืม
อืมสองสี่กับสี่สี่ค่ะ ปูบอก
อืม
ค่ะ
นี่ละ
เบิ่งมือปูเด้อค่ะคุณผู้ชม
วิ่งวิ่ง
เดี๋ยว
สองกับ
เดี๋ยวรอเลขธูปเนาะค่ะ
เอาตัวเดียวเลยฟันตัวเดียวเลย
เลขธูปเจ็ดสองห้า
อืม อืม
เจ็ดสองห้า
น้อยคือเขาล็อกเบาแหลมแท้น้อ
อืม ตี
ห้าสองเลยผมครับ
ตีอืม
เข้ามาแน่ละห้าสอง
ใช่ล่ะ ถูกอยู่ไสก็บ่เห็น
หนึ่งมีสองด้วย
สองพันสอง
ฟันสองด้วย
โอ้สี่ด้วนน่ะ
พอดี พอดีกับสองเจ็ดด้วยนะ
หึ
สองเจ็ดสองห้าด้วย นี่ นี่ก็มีสอง
เออสองเจ็ดสองห้า
ค่ะทีนี้นั่นก็มีเจ็ด
อื
สองสี่นำ
ให้กัน
ม
อืม
เข้ากันเลย
อืม
อืมมีสอง
อืมเข้ากันเบิดเลยบัดนี้
ซองนี่มาแน่นอนพี่น้อง
เข้ากับเลขถูกเลยค่ะ
เอา เดี๋ยว FC
เลขที่ปู่ให้
เอ้า
เฮงๆปังๆกัน
พี่น้อง
ปู่
ทุก
เบิ่งดู
ฤาษีให้
คนเด้อ
เบิ่งคักๆนำมาแต้มดูนี่
แล้วค่ะ
เจ็ดสองห้า
พอแต้มเบิ่งในเบิ่งเบิ่งตามในนี่เจ็ดสองสี่
อือหือ เป็นเจ็ดสองห้าเนี่ย
แต่เบิ่งในหั้นเป็นเจ็ดสองห้าบ่
ค่ะแมนค่ะ
แสดงว่ากล้องผมนี่มัน
มันเป็นสี่
นี่
อืมอืม
อ๋อค่ะ คุณผู้ชม
ใช่ล่ะถูกนี่นี่นี่เบิ่งตัวนี้เห็นบ่
เจ็ดสองสี่
เออ
เจ็ดสองสี่บ่
เขียนอะไรก็เป็นสีโอ้ มันลึกหากัน
งวดนี้ค่ะ คุณผู้
บ่
เออไม่เป็นซีเลย
ชมลาวพัฒนาค่ะ
เออ
ไม่แทงถูกเป็นเจ็ดสองห้า
อืม
เจ็ดสองห้า
ครับ
เฮ้ยเอา
ครับเป็นเลขห้า
อืม
แตก แตก
ครับ
อืม
แตก
เอาพี่น้อง FC
แตกแตก แตก
เนาะ
อืม ปู่บอกแตกค่ะคุณผู้ชม
เดี๋ยวสิพาพี่น้องเฮาเข้าไปเบิ่งเลขใกล้ๆนำกันครับเลขธูปครับพี่น้อง
ถูกครับพี่น้อง
FC อยู่นี่มันอยู่ไกลอยู่นะครับเดี๋ยวสิยับกล้องไปให้พี่น้องเฮาเบิ่งใกล้ๆอืมตัวใดครับเดี๋ยวนี้
เจ็ดสองห้าครับ
725
เอาพี่น้องเบิ่งชัดๆนะครับเนาะ
อืมเอาเรียกปูนก่อน
เจ็ดสองห้าค่ะ สายวิ่งสายรูดรูดที่สองค่ะ สองเจ็ดสองสี่สองห้าขึ้นลงน้ำเด้อค่ะพี่
เอาลากเข้าไปแล้วมันบ่
อืม
น้อง
บ่จับคู่เป็นตัวนำได้
บ่
ตัวให้ FC เบิ่งได้
เอาพี่น้องแคปหน้าจอไว้ครับผมเลขธูป
อืม อืมเออเน้นสองสี่น่ะ
สอง
สองสี่แล้วก็สี่สี่ปุ๊
แล้วก็เออ
สี่สองตัว
สองสี่สองยังได้
สองเจ็ดสองเก้าเนาะกับสี่สี่กูว่าเพื่อเป่า
กันกัน
เอาเลขถูกเนาะบัดเนาะ
อืม
ค่ะพี่น้องเห็นแล้วเนาะค่ะ เลขธูปอ่าไล่จากข้างล่างขึ้นข้างบนนะคะ เพิ่นว่าเนาะห้าสองเจ็ดแต่สองอยู่กลางเป็นตัวยืนค่ะอ่าสองสี่สองห้าสองเจ็ดสองเก้าค่ะคุณผู้ชม
เข้ากันเบิดแล้วอืม
ค่ะเจ็ดบวกสองก็เป็นเก้าเนาะห้าบวกสองก็เป็นเจ็ดเหมือนเดิม
ยังหงมาหาเบาแหลมเด้อบวกเลขผิดอีเด้อเขา
ไปประจำปากกาเดียว
กดติดตามจินตนา Channel เด้อค่ะ คุณผู้ชมจะได้เห็นแนวทางค่ะ ลาวพัฒนาของปู่ฤาษีค่ะงวดนี้งวดแรกค่ะ เปิดตัวปูปูให้ปังค่ะมื้อนี้เนาะ
มารอบแรกต้องแตก
ครับ
มารอบแรกต้องแตกปูวาค่ะ สมพรปากปูวาเด้อค่ะ พี่น้องเอ้ยค่ะ เอาขอบคุณหลาย ๆ ค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ขอให้มานให้ปังเด้อค่ะ
อ้าวโชคดีมีชัยไปมี
ค่
ครับผม
โชค
ะ
ครับผม
อยู่มีลาภเกิด บุญญาบารมี ไม่เกิด ก็ต้องสร้างบุญบารมีเข้าไว้ ผู้ใดมีบุญ จึงจะถูกเลขภารนาที
สาธุค่ะ สาธุ ขอให้ถูกเด้อนะปู่เนาะค่ะ
เบิ่งแนวทางของปู่กันครับพี่น้อง
เราจับแม่น วิ่งสองพี่น้อง
เอาพี่น้อง FC แคปหน้าจอด้วยครับเด้อปูโชว์แล้วนะครับ ตัวเลขแนวทางลาวพัฒนานะครับ วิ่งสองตัวเดียวนะครับ พี่น้อง FC
สองสี่สองเจ็ดสองเก้าสี่สี่
เน้นๆนะครับ
แคปหน้าจอกันครับผม
ครับเลขถูกกับเจ็ดสองห้าพี่น้องจับวิ่นกันก็เอา คืองวดที่ผ่านมากับเก้าศูนย์หกจับวิ่นกันกับเขาเนาะพี่น้องเนาะ
ครับ วิ่งสองครับพี่น้อง
เอาขอให้เฮงๆรวยๆกัน
สายวิ่ง
พี่น้องผู้
แคปหน้าจอ
สายรูด
ตาม
ครับผมเอาไปพอ.